กรรมกับความรัก ทุกข์เพราะรักเป็นเรื่องที่เจอแทบทุกคน เป็นทุกข์ทางใจอันดับต้นๆ ซึ่งเป็นธรรมดาของโลก ดั่งคำพระว่า ที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์ ชีวิตปกติเป็นทุกข์อยู่แล้ว แต่หลายคนต้องเจ็บเพิ่มหลายเท่า จากกรรมที่เคยผิดศีลข้อสามในอดีต คือการนอกใจคนรัก ผิดลูกเมียคนอื่น มีเพศสัมพันธ์กับบุคคลต้องห้าม เช่นญาติพี่น้อง นักบวช เมื่อทำกรรมไม่ดีไว้ จะเกิดพลังงานรูปแบบหนึ่งสะสมในจิต มีผลดึงคนมีพลังงานคล้ายกัน มาใกล้หรือชอบพอถูกคอกันง่ายขึ้น หากเคยนอกใจเป็นชู้ หลังเกิดใหม่หรือเวลาต่อมา จะดึงให้ถูกชะตากับคนเจ้าชู้หลายใจ จะทำให้หมั่นไส้หรือมองข้ามคนดีมีศีลที่รักจริง คำที่ว่าผู้หญิงชอบคนเลว ผู้ชายชอบผู้หญิงเร้าใจ ความจริงก็คือ ผู้หญิงเลว กิเลสหนา จะชอบผู้ชายเลว ผู้ชายที่ชอบผู้หญิงเร้าใจแต่งโป๊ ก็มีแต่พวกหื่นกามเท่านั้น ไม่ได้ชอบเพราะรักจริง ผู้หญิงดีจะชอบคนดี ขยัน รักจริง ดูแลครอบครัวได้ ผู้ชายดีต้องการกุลสตรีมาเป็นแม่ของลูก นอกนั้นก็แค่ที่ระบายอสุจิเท่านั้น ลองนึกถึงคนที่มีพร้อมทั้งหน้าตาฐานะการศึกษา จะเป็นที่ชื่นชอบในใจของหลายคน แต่ให้คิดจีบเป็นแฟน อาจลังเลว่าเราไม่คู่ควร และคงไปกันได้ยาก ยกเว้นถ้าเรามีดีพอกับเขา คนปล่อยตัวมั่วกามมานาน หากได้เจอคนดีพร้อมทุกอย่าง ถึงจุดหนึ่งจะรู้สึกไม่คู่ควร ขยะแขยงตัวเอง คิดอยากให้เขาเจอคนดีกว่าเรา สะสมพลังงานหรือนิสัยแบบใดไว้ จะเป็นสะพานให้เชื่อมกับคนในระดับเดียวกันได้ง่าย คนรักที่จะไม่นอกใจ ต้องเป็นคนดีรักษาศีลเท่านั้น ซึ่งจะได้คนดีมีศีลเป็นคู่ครอง ก็ต่อเมื่อเราต้องมีศีลและมีดีให้พร้อมก่อนด้วย ถึงจะครองคู่ยาวนานและมีความสุขได้จริง การผิดศีลข้อสามมักส่งให้จิตพร่ามัว ตัดสินใจและมองคนผิด กว่าจะรู้ว่าไม่ดีจริง ก็เสียตัวหรือหลงรักไปแล้ว หลายคนเจ็บเจียนตายเพราะทุ่มรักหมดใจ เฝ้ารำพึงแต่ว่า ทำไมต้องโดนทำร้ายแบบนี้ ทั้งที่เป็นคนดีไม่เคยคิดนอกใจแม้มีโอกาส แต่หารู้ไหมว่า นั่นเป็นแรงกรรมที่เคยทำไว้ ดลใจให้หลงรักคนผิดอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ยิ่งรักมากก็ยิ่งทุกข์มาก ทำให้เจ็บตอนกำลังรักสุดหัวใจ เป็นจังหวะที่กรรมจัดสรรเอาคืนให้สมกับที่เคยทำคนอื่นไว้ในอดีต แต่กลับทำให้บางคนเข้าใจผิดว่า หากรักจริงเป็นคนดีแล้วจะเสียเปรียบเป็นคนโง่ ต้องเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว บางคนถึงขั้นประชดเลิกรักใครจริง ปล่อยตัวมั่วกามสุดโต่งไปเลยก็มี มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่มีเพศสัมพันธ์ได้ด้วยความรัก คนมั่วกามได้ไม่เลือกหน้าโดยไม่ต้องมีความรัก เท่ากับสร้างจิตให้ห่างจากความเป็นมนุษย์ไปเรื่อย หลังตายมีโอกาสสูงที่จะได้เกิดใหม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน เพื่อผสมพันธุ์ได้โดยไม่ต้องมีความรัก ไม่มีใครลงโทษให้เกิดเป็นสัตว์ แต่การจะไปเกิดเป็นอะไร ขึ้นอยู่กับข้อมูลในจิตที่ได้สะสมไว้ จะประมวลผลในการสร้างรูปกายใหม่ให้หลังตายจากชาตินี้ ผมเคยเขียนบทความไว้ใน Facebook นะครับ เป็นรูปตัวเหี้ยผสมกัน คำว่าเหี้ยไม่ได้หยาบนะครับ เป็นชื่อของมันจริงๆ ตัวเหี้ยสองตัวผสมพันธุ์กัน แล้วผมก็ขึ้นข้อความว่า เหี้ยกับเหี้ยเท่านั้นที่สมสู่กัน ไม่มีทางที่เหี้ยจะไปสมสู่กับแพนด้า ดังนั้นใครก็ตามที่แฟนกำลังมีชู้นอกใจ ก็ขอให้ระลึกให้ดีนะครับว่า เหี้ยย่อมสมสู่กับเหี้ยเท่านั้น อันนี้เปรียบเทียบนะครับ ไม่ได้ว่าใคร แต่บางครั้งการให้กำลังใจคนบางคนจำเป็นต้องใช้คำที่แรง คำที่โดนใจ ไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถกระชากจิตออกมาได้จากความทุกข์นะครับ
สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ